ตีสองแล้วนะคะ แต่หิวมากเลย ขอไปหาอาหารกินก่อนนะ เพิ่งออกมาจากที่ทำงานเองจ้า ช่วงนี้ทำงาน overtime นะคะ ก็ไปหาข้าวกินก่อน ก็นี้นะคะ เราจะมากินนี้นะ hamburgers hotdog hotdog นะสองอันสี่เหรียญจ้า อันหนึ่งก็สองเหรียญสิบเก้านะคะ แพงมาก แต่น่ากินมาก หิวมากด้วยนะคะ เขาก็จะมี bread อย่างนี้ให้เลยนะคะคือคือรวมข้างในอยู่เรียบร้อยนะคะ สองอันสี่เหรียญนะคะ แต่เราก็คงกินแค่อันเดียวนะ กินอันเดียว ก็ประมาณนี้แหละนะคะ bread นะ ก็น่ากินอยู่นะคะ น่ากินมากเลย น่ากินสุดๆค่ะ ก็จะมีหลายอย่างอยู่นะคะ มีหลายอย่าง จะกินอันไหนก็ได้นะ มีหลากหลายเลย ก็เสร็จแล้วเราก็จะไปเอานะ เครื่องปรุงเครื่องปรุงใส่ฮอทดอกของเรานะคะ ดูขนมก็น่ากินขนาดนี้เลยนะ ใครชอบกินบ้าง น่าทานมากๆเลยนะคะ สองอันสี่เหรียญจ้า กินนี้ก่อนเลย อันนี้ข้างในข้างในเป็นไก่ เป็นเนื้อไก่ อร่อย เกือบตีสอง เนาะชีวิตคนเรานะคะ ตอนนี้นะตีสองแล้วยังติดอยู่ นี่ traffic เลยไม่ได้ไปไหนเลยกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ยังอยู่ที่นี่เลยนะ ติดอยู่กับ traffic เลยจ้า ดู อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะแต่ทำไมมันติดนะ ไม่เข้าใจเลย มันไม่เหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมมันติดอย่างนี้ไปไหนไม่ได้แล้ว เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้ว เริ่มออกตัวหน่อยๆแล้วนะคะกำลังจะเริ่มออกตัวไปละ ไปแล้วนะจ้า เริ่มออกตัวแล้วจ้า จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ สตั๊กมาตั้งสามสิบนาทีนะ โอเคนะ กลับบ้านแล้วนะคะ ได้กลับบ้านแล้วนะ อิ่มท้องแล้วได้กลับบ้านแล้วด้วยนะ ตาเราก็จะสว่างละ <laughs> ไปถึงบ้านเนี่ยคือว่าไม่หลับไม่นอนนะคะ ทำงานต่อ <laughs> ทำงานของพี่ยูต่อนะคะ ก็นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะ จนตีสองเลยเนี่ยนะคะ ตีสองนะคะ ชีวิตคนทำงานกะ กะ กะสองนะ เขาเรียกว่ากะสองเนาะ ที่นี่นะคะ ทำงานกะสองนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าไม่มี overtime เราก็กลับมาเที่ยงนะ ถ้าสมมติมีเนาะ เราก็กลับมาโน่นนะคะ ตีสอง <laughs> นะคะ ชีวิตคนเราก็ประมาณนี้แหละนะคะ จะว่าง่ายก็ว่าง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เงียบเหงามากเลยจ้า แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา แล้วก็แวะเวียนเข้ามาตลอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนเลยนะคะ